สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนี่ห้องพักแห่งใหม่นะครับ <laughs> มาอัปเดตอีกมื้อครับไปฮอดไซกันแล้วนะครับ นี่ ปรับปรุงซ่อมแซมนะครับเพื่อเดี๋ยว ทีมงานแดนเซอร์เขามาอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวเอาไปชมกันครับว่าไปฮอดไซแล้วนะครับ นี่โอ้บรรยากาศดีครับ มีลมนิดหน่อยเด้อครับผม น่าจะแห้งแล้วครับ บรรยากาศภายใน โอ้เป็นตาอยู่ครับเป็นตาอยู่ ห้องนี้ก็ ใน 6-7 คนอยู่ครับนี่ ห้องใหญ่ครับ เป็นแบบทำการ แอมปิดนะครับ หม้องนี้ตะกี้เพิ่นน่าจะเป็น ห้องเป็นเลี้ยงไก่บ่ครับเห็นข้างหลังนี้เป็นเห็ดเลี้ยงไก่ โอ้ประตูใหม่สวยครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับเหลือยาแนว โอ้เสียงผู้ใดมาอีกเนาะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมีอันใดอัปเดตก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับผม้
เสียงมาแล้วครับโอ ยมาอีกแล้วครับ
อัปเดต ห้องรับแดนเซอร์อีกแห่งหนึ่งครับ
อาจารย์โอเฮา ครับ
มาต่อเติมครับผม เป็นยังไงเนาะ โอ้สิใส่ประตูตัวนี้เอ้า
เอา สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับนายช่าง เอ้า
นี่ครับตรวจ
มาเบียร์ตัวนี้ว่ามันนายช่างไง
<laughs> พ่อแม่ครับ
ว่าแมนตัวนี้โอ้ยมาหากินพ่อกันเนาะ
โอ้ย
มาหาปลาควันพ่อกัน
ครับ
โอ้ย
เนี่ยครับ
เอามันมานี่ครับพี่น้อง เช่นเคยเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านในเก็บเศษเก็บ
ครับ นำหอยเราก็ครับ
เศษเนี่ยตามบ้านแล้วเก็บเศษ
นี่
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม เก็บเศษยาแนวนะครับ ใส่ประตู
เหลือยาแนวเหลือยาแนว
ครับ
ท่านเลยยาหมายถึงว่าเก็บไปชิ้นเล็กไหมประกอบมัน
อ๋อครับผม นี่
น้อยจะได้ใส่ประตู ครับเตรียมไว้ละ
เหลือห้องนั้นนะครับเป็นกำลังใส่หน้าต่าง แล้วก็น่าจะปูกระเบื้องครับ
ลงคลิปสิละหน่อย
มานี่ก็จะเป็นแบ่งเป็นสองห้องนะครับประมาณนี้ นี่เป็นห้องพักรวมแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ อันนี้ช่างก็เหลือผู้เดียวนะครับที่พ่อโรมเราเพิ่นกลับบ้าน นี่ แล้วก็ทุบของเดิมออกเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดไปจังไดมาจังได
<laughs>
โอ้ย
มีนัดกับผู้ใดบ่มื้อนี้ลืมนัดบ่ผิดนัดบ่
เออนี่ครับ
บ่
ก่อสร้างเรา
ได้นัดผู้ใด
บ่ได้นัดผู้ใดติเอาก็นัดผู้ใดไว้วันตี4ว่าสิไปไสก่อน
มื้อนี่ โอ้ นัดแล้วผู้
จังไดว่าบ่ได้นัด
ว่าสิไปแล้วว่าสิไปแล้ว
จังไดบาดนี่
บ้านนี่ผู้สิเมียบ้าน ไปด่วนๆ ไปนั่งเฝ้ากันอยู่จนว่าแจ้งถิ่มซื่อๆเลยบ่ได้ไปเลย
โอ้ ผมละนอนถ่า
เลยว่าโอ้
ตื่นขึ้นมาหลายบักหลายเที่ยมาเบิ่งโทรศัพท์เอ้าบ่โทรมาเนาะ
ย ซ้ำตัวอาจารย์โอแล้วเนาะว่าซั่นเนาะ
โอ้ยผมคว้างอยู่ดิคว้างถ่ายอยู่ดิ
โอ้ยว่าสิกินแกงเห็ดละโงกเนี่ยว่ะ
ยังมา
นี่ครับ เพิ่นนัดกันไปเก็บเห็ดนะครับ <laughs> เออ
วาสนาเลยวาสนาเลยว่าท่านเห็ดเลยว่ะ เสียดายอยู่เลย มือเช้านี่ ไปนั่งเฝ้าอยู่ตั้งตีห้าคือตีห้า
นอนไปนั่น
ตื่นแล้วตื่นตั้งแต่
โอ้ตื่นแล้วก็เลยไปนั่ง
ตีสามครึ่งไปนั่งเฝ้า โอ้ย
บ่ปลุกติบ่ปลุกกันติ
ปลุก ผู้เมียก็นอนบ่หลับคิดนำลูก
อ๋อกินน้ำลูก
ก็เลยไปเอาไปซะก่อนครอบครัว ครอบครัวต้องมาก่อนเลย
ครอบครัวต้องมาก่อนเอาเคลียร์เรื่องนั้น
เคลียร์เรื่องครอบครัวก่อน
พี่น้องก็ถามข่าวอยู่เด้เรื่องแม่ครัวแม่ไข่สิกลับมาบ่อิหยังสินะเพิ่นก็โอเคอยู่นะ
โอเคอยู่เรียนไม่ใคร
บ่พี่น้อง
ก็ได้อยู่
FC ผู้กับไอ้ลูกๆผู้แดนเซอร์ใหม่นี่เพิ่นก็โอเคในรสชาติอาหารในหยังที่นะถูกปากอยู่ซั่น
หา FC มาตามปูนให้เจ้าคนแหน่เนี่ย เต้นลง
ผู้เดียวก็คือว่าแล้วผู้เดียวเฮ็ดได้สั่นก็มาหาลูกมือมานำ
ทำลิงก็รวดเว้ย เต้นจอเต้นลงอยู่
เมื่อยเตือไปเด้ขึ้นคนลงผู้เดียวนี่
มีคนส่งให้ใครแน่นอนครับ
ผู้ส่งปูนให้กันเพราะว่าใครเนี่ย
<laughs> เออ เออ
มันมีแต่ก็มันมีช่างกับต้องคู่กับกรรมกรเด้แม่นบ่
สร้างกับปูกับกรรมกรนั่นแหละ อันนี้ สร้างเดียวเนาะ ผู้ปูกับเบี้ยงครับ ผู้ปูกับเบี้ยงกับเมียบ้านส่งเมีย
เห็นบอกเขาว่าเป็นให้เธอได้ทุกอย่างเห็นบ่
โอ้ ยเป็นได้ทุกอย่างเป็นโซเฟอร์ก็ได้
เออ
เป็นครูปรึกษาก็ได้
เออ
เป็นครูนอนอย่างดีครับ
เฮ้ย
นี่ ยว่าเขาอารมณ์ดีเว้ย
บ่ธรรมดาเด้อ
เบิ่งเอาเด้อแม่นว่าผู้ใดเบิ่งเอาเด้
เออ
อ
โอ้ลืมตัวละว่าจะได้
<laughs>
เขาจะข้าวเขาจะ พ่อเอา ตัว มื้อนี้ก็ปูนหมดแล้วก็สิไป เฮ็ดขาเตียง มานั่งเบิ่ง FC เอ้ย
เออ
ขาเตียง
มันสิเดียงบ่
ไอ FC มาเอาใส่มุมซะสิใส่มุมให้เขาได้บ่
เฮ้ยอยากให้ FC นะมาตีด้วยตัวเองไหม
มันก็ตีด้วยสายตาตอนนี้
สีให้เบิ่ง
แต่ลองเบิ่งกันสร้างได้ดีละมันยังมีแนวให้ตามให้ติดตามต่อมันยังเป็น story อาทิตย์แล้วไว้ปุ๊บมันก็สิจบเลย
เฮ็ดให้คนสงสัยนะ
แหม ในคนสงสัยมันยังสิได้ติดตามดิ คันเขาเฮ็ดแล้วแล้วเลยเออโอเคแล้วจบเนี่ยเว้ย
ช่างคนนี้ชอบ
มันก็จบไปดิ
ช่างคนนี้ชอบคนตีว่ามันจะรู้
เออ เออ
คันบ่มีผู้ตี มันบ่งามหรอกคันมีผู้ตีมันสิงามไปหน้า
แม่นเนาะตีเพื่อก่อได้เนาะเพิ่นก็ว่ากันได้ เอ้าณตอนนี้เรากำลังก่ออยู่ ก่ออิฐ
ก่อแล้วก็ฉาบ
ถูกต้องแต่ว่ามื้อนี้สิได้ก่อไปอยู่ซื่อบ่พ่อ ว่าสิฉาบข้างล่างบ่
ก่อไว้ แล้วก็ ก่อแล้วมื้ออื่นก็สิมื้ออื่นจังสิฉาบ
อืม
ก็มันปูนให้มันได้ทับหลังวงกบ ซะก่อน
ด้านหลังมื้อนี้พ่อ ต้องเอาดินมาลงก่อนมื้อนี้ก่อนเฮ็ดห้องน้ำ
ยันก็สิ สั่งดิน ก็สิเขามาว่าสิสั่งรถจักสองรถนึง
อันนี้จะเอาไปทิ้งใส่เป็นเสียปลูกมันถมลงเลยติ
แยกถิ่ม
เกียร์อยู่แล้วนี่เลยติ
ตีลงนี่ตีลงให้แน่นเลย
โอ้ยหนาวย่างหนาวขาสั่น
อ๋อมื้อนี้สิเฮ็ดห้องน้ำอยู่บ่ครับ
แม่นห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำว่า
อ๋อ
ไอ้หนูมันก็ ไข่ หมู่เธอสิมาง่ายบ่เนี่ย ไปบ่ทันได้ครับ ไข่อยู่ ไป
เอาคือว่าจะมาวันที่7
นั่นล่ะ
ที่6ที่7
อีกจักสองมื้อไป
ครับ
มื้อ
ผมว่า
โทรไปเช้านี่แม่ครัวก็หนีไปสร้างก็หนีเหลือแต่กูหนีอยู่บ้านเด้อว่าซั่นเนาะอย่าเอาไปเด้อ เหลือแต่กูจะผู้เดียวงอกอยู่หั่นแล้ว เดี๋ยวก็จักได้ก็จัดโอมาเล่นน้ำเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นเล่นน้ำว่าซั่น
นี่เรา พอลงเราสิมายามใดบัดนี้มื้อใด จะไปจักมื้อ
ไปส่งมันยังไงแล้วก็มื้อแลง ก็บ่มื้อแลงก็มื้อเช้ามาซั่น ก็สิมาปูห้องนี้
อ๋อ โอ้ยถ่ายคันโทเขาเดี๋ยวสละชั่วโมงกว่าๆสละ
แม่นคราวเดียวนี่ล่ะ
นี่ครับ เอาเดี๋ยวจั่งใดก็คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอัปเดต ห้องพักแห่งใหม่นะครับสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ นี่เอาไปข้างหลังนำ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งโอ้เป็นตรงขึ้นสูงนะครับนี่ที่ สูงเลยครับ นี่ บ่แน่ใจว่าข้างหลังนี่แม่นบ่นะครับ ถ้าแม่นนี่โอ้กว้างแรงครับที่ทางเพิ่น อันนี้ก็เฮ็ด เป็นห้องพักอีกก็ได้ครับนี่สภาพหม้องนี้ครับ เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ